สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ที่เก่าเวลาเดิมครับ เพิ่มเติมคือบรรยากาศ นี่เสียงลมพัดครับพี่น้อง เสียงลมพัด ปลายฝนต้นหนาวเดือนตุลาคม นี่แหละครับหนาวเริ่มเข้ามาแล้วครับ อากาศเย็นสบายดีครับ บรรยากาศธรรมชาติ ข้าวกำลังจะออกรวงแล้วครับพี่น้อง บ้านนอกบ้านไฮ่บ้านนอกบ้านนาเฮาครับพี่น้อง นี่กับบรรยากาศฟ้าวันนี้ฟ้าเปิดฟ้าโปร่ง ฟ้าเปิดฟ้าโปร่งมาก มีแสงแดดออกนะครับ ถ้าบ่มีลมนี่ร้อนครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ลมพัดว่อยๆล่ะครับพี่น้อง ลมพัดว่อยๆ ดูที่สแลน ดูที่สแลน ดูที่ข้าวปลิวไสวนะครับ อากาศเลยเย็นครับ เย็น เย็น เย็นได้บรรยากาศ เขาหน้าตากาเขียวขจีแล้วครับพี่น้อง เขาหน้าตากาเขียวขจี ทั่วท้องทุ่ง อีกบ่เกินเดือนหนึ่งสองเดือนกะเหลืองอร่ามแล้วครับบัดนี้ เหลืองอร่ามแล้ว จักหน่อยหนึ่ง นี่ฟ้าเปิด ฟ้าเปิด ที่เก่าเวลาเดิมคือเก่า คือเก่าแหละครับพี่น้อง มาไฮ่มานาคือเก่า มาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ เบิ่งปูเบิ่งปลา นี่สาน้ำ สาน้ำไม่ใส เพราะว่าจอกแหนหลายคัก จอกแหนนี่หลายแฮง จอกแหนเยอะ เต็มสาเลย บรรยากาศดีคักครับพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝาก โอ้ อากาศดีหลาย ทุ่งไฮ่ทุ่งนา บ่มีเสียงรถเสียงลา มีแต่เสียงนกหนูปูปีก เสียงนกเสียงไก่ล่ะครับพี่น้อง เพิ่นมาเลี้ยงไก่เลี้ยงนา เลี้ยงไก่อยู่ไฮ่อยู่นาล่ะครับพี่น้อง เวิ้งว้าง บริเวณทุ่งนาข้าว ทุ่งนาข้าวเขียวปฐพี นี่ครับพี่น้อง นี่ ฝนกะได้ยินข่าวว่ามีพายุเข้ามา แต่ว่าเมื่อวานฝนก็ตกครับ แต่ว่าก็ถึงกับบ่ทำให้น้ำท่วมได้ นี่ก็ถือว่าเป็นปลายฝนต้นหนาว ฝนสั่งลา มาเทื่อละเทื่อ มาเทื่อละบาด ฝนสั่งลา ปลาสั่งน้อง โอ้ย แต่ก่อนนี่หม่องนี้นี่น้ำท่วม ย่างบ่ได้เลยล่ะครับพี่น้อง โอ้ย น้ำล้นห้องน้ำ น้ำล้นห้องน้ำ ไปปิดน้ำก่อนครับพี่น้อง ไปปิดน้ำก่อน น้ำล้นแล้ว น้ำล้น น้ำล้น โอ้ แดดคักมื้อนี้ แดดจ้าเลย บ่ได้ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ เครื่องปั่นน้ำดูดน้ำมาหลายเดือนครับพี่น้อง นี่ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสแดดออกแหน่ ก็เลยใช้ระบบปั่น ให้ระบบเพิ่นเฮ็ดงานแหน่ แต่ว่าน้ำคือออก แปลกใจอยู่ ออกไปทางพุ้น เสียงน้ำไหลครับ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ดูดน้ำขึ้น เพราะว่าไฟฟ้าน้ำประปายังบ่ถึงครับพี่น้อง ก็เลยต้องใช้ระบบโซลาร์เซลล์ดูดน้ำขึ้น อันนี้ อันนี้คือคลองไส้ไก่ โอ้ เป็นตาเสียดายปลาช่วงเดือนมิถุนากรกฎา ปลาหลายหลาย ลูกปลา พอน้ำท่วมมาเพิ่นออกหนีเบิด ก็เลยต้องเอาปลามาลงใหม่ เอาปลานิล ปลาตะเพียน ปลาในลงใหม่ โอ้ เป็นตาเสียดาย เป็นเกือบ 700-800 โตพู้นละ แต่สุดท้ายก็เหลือแค่ตัวใหญ่ๆ อยู่สี่ห้าตัว ก็เลยต้องเอามาลงใหม่ มาลงใหม่ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับ อันนี้ก็คือเรือนเพาะชำที่ปลูกต้นองุ่น หลังจากน้ำท่วม แล้วก็ดึงฮากขึ้นมาใส่กระถาง มีติดอยู่สี่ต้นจาก 10 ต้น ตายหกต้น ยังมีชีวิตอยู่สี่ เอ้า คอยพยุง ฟูมฟักต่อครับพี่น้อง นี่น้ำระบบโซลาร์เซลล์ที่ปั่นขึ้นถังน้ำนี่ นี่ครับพี่น้อง ปั่นขึ้นถังน้ำ นี่น้ำล้นแล้ว นี่น้ำล้นแล้ว เดี๋ยวผมไปปิดน้ำก่อนครับพี่น้อง ไปปิดระบบน้ำก่อน ไปปิดระบบน้ำ ไปปิดน้ำ บ่ได้เปิดมานี่ ตั้งแต่มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา เกือบ 5 เดือน 4 เดือนกว่าๆ นี่นะพี่น้อง ว่ามันใช้ได้บ่ เพราะว่าถ้าบ่เปิดบ่ใช้ก็สิบ่ฮู้นะ ก็สิบ่ฮู้ว่าระบบเป็นจั่งใดนี่ นี่ยังใช้ได้ดีคือเก่าครับ ก็สิปิดไว้ก่อน เอาเปิดออกเพื่อให้เพิ่นอันนี้แหน่ ย้านมดเข้าไปกัดสายกัดหยังนี่แหละ ซังแต่มดที่ไปกัดสาย ซังซะ ปิดเรียบร้อย ปิดเรียบร้อย มา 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 ไปไหน ไปไหน วันนี้ฟ้าเปิด ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ที่เข้ามาเบิ่ง ก็จักสิหยังนำเสนออิหยังให้พี่น้อง ก็มีแต่นำเสนอชีวิตติดดิน <laughs> ชีวิตติดกับทุ่งนาทุ่งสวนนั่นแหละครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ซอยกันไปนั่นแหละครับพี่น้อง นี่ก็มานำเสนอทุ่งไร่ทุ่งนา ให้ได้เห็นสภาพนี่ หวังว่าต้นฝรั่งจะติดนี่ ต้นฝรั่ง เพิ่นถืกน้ำ เพิ่นถืกน้ำท่วม นี่ แต่ว่าก็เบิ่งแล้วคือจั่งบ่ทันตาย ภาวนาว่าให้เพิ่นป่งขึ้น แต่ว่าต้นนี้โอเคเลยนี่ บ่ตาย แต่ว่าต้นนี้นี่บ่แน่ใจ โอ้ย เป็นตาตาย ถืกน้ำติละ น้ำแช่ ฮากเน่าติละนี่ นี่ก็แม่นนี่ บ่รอดเด้นี่ ต้นบักสีดาสามสี่ต้น เอาปลูกไว้ ถ้าบ่สั่งใหม่ ปลูกใหม่ บ่รอดเลย อ้าว ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ พ้อกันใหม่ครับ ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีครับ